คติธรรม และอุบายภาวนาของหลวงปู่แหวนสุจิณโณ วัดดอยแม่ปัง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่
เอาใจนี่แหละเป็นผู้รู้ เอาใจนี่แหละเป็นผู้เห็น เอาใจนี่แหละเป็นผู้ละ เอาใจนี้เป็นผู้วาง ให้ปฏิบัติกายใจนี้ให้เข้มแข็งให้แข็งแรง กายนี้ก็ออกไปจากใจนี้ แต่ให้พิจารณากายนี้ให้รู้แจ้ง ใจนี้ก็ให้รู้แจ้ง ใจนี้เป็นตัวเหตุ เอาใจนี้แหละ เอาใจนี้วางเอาใจนี้ถอน ถอนทุกสิ่งทุกอย่างนั่นละถอนกิเลสก็เอาใจนี้ละถอน ถอนอยู่ที่หัวใจนี่แหละ ละอยู่ที่ใจนี่แหละ เวลากิเลสมันเกิดขึ้น เกิดขึ้นทางกายเกิดขึ้นทางวาจา เกิดขึ้นทางใจ รู้ทันมันเดี๋ยวนี้มันก็ดับไปเดี๋ยวนี้แหละ ตัวสติมันปกครองอยู่เสมอ ถ้ามีสติอยู่ทุกเมื่อ มันบ่ได้คุมมันละ เมื่อเกิดขึ้น รู้ทันมันก็ดับ รู้ทันมันก็ดับ คิดผิดก็ดับ คิดถูกก็ดับ พอใจไม่พอใจก็ดับลงทันที ที่ตัวสติ ให้ภาวนาเอากายเป็นมรรคเอากายเป็นผล จงพากันละอุปทาทั้งห้า อนิจจังทั้งห้าทุกขังทั้งห้า อนัตตาทั้งห้าและรูปธรรมนามธรรมนี้วางได้ มันก็เป็นธรรมนั่นแหละ วางไม่ได้ มันก็ยึดเอารูปธรรมนามธรรมเป็นตัวเป็นตน มันก็เป็นธรรมดาอยู่นั่นเอง เวลาปฏิบัติจริงๆกิเลสมันมาได้ทุกทิศทุกทาง ใจนี่แหละสำคัญ เหตุมันเกิดจากใจนี้ ตั้งสัจจะจริง กายจริงวาจาจริงจริงใจอย่าหลงไปตามเขาตามอารมณ์ ละทิ้งทางที่เกิดทางตาหูจมูกลิ้นกาย สมบัติของเจ้าพ่อเจ้าแม่ทั้งหลายนี้เป็นที่ตั้งของทาน เป็นที่ตั้งของมรรค เป็นที่ตั้งของพระนิพพาน จงละและวางให้เป็นพุทโธ ละวางหมด ก็เป็นสุข ปล่อยวางก็สบาย
หลวงปู่แหวนสุจิณโณ เดิมชื่อยานรามสิริ เกิดเมื่อวันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2430 วันจันทร์ขึ้น3 ค่ำปีกุล ณ บ้านนาโป่ง ตำบลหนองใน อำเภอเมือง จังหวัดเลย เกิดในตระกูลช่างตีเหล็ก มีบิดาชื่อนายใส มารดาชื่อนางแก้ว มีพี่น้อง2 คน ท่านเป็นบุตรคนสุดท้อง โดยคนโตเป็นพี่สาว หลวงปู่แหวน บรรพชาเป็นสามเณรในปีพุทธศักราช 2439 ในขณะที่ท่านมีอายุได้ 9 ปี ที่วัดโพชัย บ้านนาโป่ง ตำบลนาโป่ง อำเภอเมือง จังหวัดเลย มีพระอาจารย์คำมาเป็นพระอุปัชฌาย์ เมื่อบรรพชาเป็นสามเณรแล้ว จึงเปลี่ยนชื่อใหม่จากยานเป็นแหวน ท่านได้ศึกษาเล่าเรียนอยู่หลายปี จนอายุครบบวช จึงได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุฝ่ายมหานิกาย ณ วัดสร้างก่อนอก อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอุบลราชธานี ในปีพุทธศักราช 2451 โดยมีพระอาจารย์แว่นเป็นพระอุปัชฌาย์ และท่านได้ตั้งจิตอธิษฐาน ขออุทิศชีวิตมอบแด่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จากนั้นท่านก็ได้ออกธุดงค์มุ่งหน้าสู่สำนักของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตโดยทันที คำแรกที่หลวงปู่มั่นสั่งสอนแก่หลวงปู่แหวนก็คือ ต่อไปนี้ให้ภาวนา ความรู้ที่เรียนมาให้เอาใส่ตู้ไว้ก่อน และหลวงปู่มั่นก็เริ่มสอนตามแนวทางของท่าน หลวงปู่แหวนรู้สึกยินดีมาก เพราะได้บรรลุสิ่งที่ตั้งใจเอาไว้แล้ว ท่านได้ธุดงค์จาริกไปตามสถานที่ต่างๆ ทั้งในและนอกประเทศ ประมาณปีพุทธศักราช 2470 ท่านได้ยติ เป็นพระธรรมยุตที่พัทธสีมาวัดเจดีย์หลวง จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีท่านเจ้าพระคุณพระอุบาลี เป็นพระอุปัชฌาย์ มีพระนภีสิเป็นพระกรรมวาจาจารย์ หลวงปู่แหวนเล่าว่า อากาศทางภาคเหนือถูกแก่ธาตุขันธ์ดี ฉันอาหารได้มาก ไม่มีอาการอึดอัด ง่วงซึม เวลาภาวนาจิตก็รวมลงสู่ฐานสมาธิได้เร็ว นับว่าเป็นสัปปายะ อีกหลายปีต่อมา พระอาจารย์หนูเห็นว่าหลวงปู่แหวนแก่มากแล้ว ไม่มีผู้อุปถาก จึงได้ชักชวนญาติโยมไปนิมนต์ให้ท่านมาจำพรรษา ที่วัดดอยแม่ปัง ในฐานะพระผู้เฒ่า ผู้ทำหน้าที่ปฏิบัติธรรมอย่างเดียว ไม่ต้องทำภาระหน้าที่อื่นใด ซึ่งท่านได้ตั้งสัจจะเอาไว้ว่า ท่านจะไม่รับนิมนต์ ไม่ขึ้นรถ ไม่ลงเรือ แม้จะอาพาธหนักขนาดไหนก็ตาม จะไม่ยอมไปนอนโรงพยาบาล ถึงธาตุขันธ์จะทรงอยู่ต่อไปไม่ได้ ก็ขอให้สิ้นไปในป่าอันเป็นที่อยู่ และท่านก็ได้ปฏิบัติตามที่ตั้งใจเอาไว้ เพราะนับจากนั้นเป็นต้นมา ท่านก็ไม่เคยออกไปจำพรรษาที่อื่นอีกเลย วัดดอยแม่ปัง จึงเป็นสถานที่ที่ซึ่งท่านจำพรรษามาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2505 จวบจนกระทั่งมรณภาพ